ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมา ชมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็น ชื่อรุ่นนะครับ มังกรคู่รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับ ออกที่ วัดป่าหนองหล่มนะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัด สระแก้วนะครับออกปี 2543 นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างด้วยกันนะครับมีเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อนวะนะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูองค์เหรียญจริงๆนะครับเหรียญแท้ว่าดูยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับเราจะพิจารณาจากผิวเหรียญนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ พื้นต้องเรียบ ตัวหนังสือคมแบบนี้นะครับ แล้วก็ธรรมชาติของเหรียญปั๊มจะมีกระแสนะครับกระแสจากการปั๊มนะครับ ตามบริเวณพื้นเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญต่อโค้ดนะครับ บางองค์ก็จะต่อโค้ดเต็ม แล้วก็บางองค์จะตอกไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ องค์นี้ตอกไม่ค่อยเต็มนะครับแต่ได้ผิวเดิม จมูกรุ่นนี้จะมีแตกเกือบทุกองค์นะครับที่เห็นนะครับ ประคำก็จะเต็มครับ มาดูพญานาคนะครับ นี่ครับจุดสังเกตครับ จะมีเส้นแตกลงมาตรงศีรษะหลวงปู่นะครับคมๆนะครับเส้นนี้นะครับ จำให้แม่นๆนะครับ เส้นนี้นะครับ พื้นเหรียญจะไม่บวมนะครับ จะมีกระแสจากการปั๊มสังเกตไหมครับนี่ครับ ตามมังกรนะครับ องค์นี้เกลียวเชือกจะเต็มนะครับ เห็นไหมครับเส้นกระแสนะครับตามพื้นเหรียญนะครับตามขอบ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นทองแดงลมน้ำตาลนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับทุกคน เนี่ยครับ ตัวหนังสือจะคมๆชัดแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญแท้ๆนะครับ นี่ครับ วัดป่าหนองหล่มนะครับ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2543 คมๆนะครับ จะมีเส้นตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เหมือนเส้นแตกนะครับอันนี้ก็เป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ไว้พิจารณาสังเกตร่วมนะครับ ตัวยันก็จะคมๆนะครับเป็นแท่งแบบนี้นะครับผม ส่องให้ดูใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญแท้ต้องติดทุกเหรียญนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ หูเหรียญก็ จะเป็นหูเล็กๆเรียบร้อยนะครับ ไม่ใหญ่ไม่บานจนเกินไปนะครับ อันนี้มีห่วงเดิมด้วย นี่ครับประมาณนี้ครับมีรอยปลิ้นนะครับ หูเหรียญจะเรียบร้อยนะครับ ตัวยันจะคมชัดนะครับ ผิวจะแห้งนะครับปี 43 ก็ผ่านมากว่า 20 กว่าปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นลมเดิมนะครับลมน้ำตาลนะครับ เนื้อทองแดงสร้างประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ ก็เป็นพระหลักยอดนิยมของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม เหรียญมังกรคู่นะครับอันนี้ น่าจะถอดพิมพ์มาจากเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะแตะนะครับมีจมูกจะแตะจากบล็อกนะครับจากการปั๊มนะครับ ดูในตาหลวงปู่ครับ ถ้าเหรียญแท้นะครับจะคมๆแบบนี้นะครับเม็ดตาจะคมจะกลมแล้วก็คมนะครับคมชัด เส้นเกศาก็จะคมชัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงมังกรก็จะมาจรดกับศีรษะหลวงปู่นะครับตรงขามังกรนะครับ ตรงลิ้นมังกรนะครับ โทษครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับกระแสจากการปั๊มนะครับ ขอบ ตามขอบเหรียญนะครับวิ่งครับ ตัวหนังสือนี่ก็จะคมชัดนะครับทุกคน ถ้าองค์ไหนเก็บดีๆผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าองค์ไหนลมมาเก็บไม่ดีก็จะออกไปทาง บางท่านก็เรียกว่าลายพรางอย่างนี้นะครับ นี่ครับส่องให้ทุกคนดูเพื่อเป็นการพิจารณานะครับ เก๊แท้นะครับผม โค้ดนี้ก็จะเป็นการตอกนะครับ ไม่ได้ ถ้าการถอดบล็อกถอดพิมพ์มาจากการฉีดมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ จะเบลอๆนะครับ อันนี้ผิวเดิมนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดนะครับทุกคน นะครับ ขอบตัดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัดขาดนะครับ ขอบตัด ให้พิจารณาเอานะครับทุกคน ครับขอบตัดรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัดคมๆอย่างนี้ครับลึกๆครับ ครับพุทธคุณก็เป็นมหาอำนาจนะครับ โชคลาภนะครับเหรียญหลวงปู่หมุน มีโชคลาภบารมีนะครับ ไม่ยากไม่จนนะครับ ผมบูชาแล้วรู้สึกมั่นใจนะครับ ทุกรุ่นครับของหลวงปู่เสกดีทุกรุ่นนะครับ ไม่ต้องบรรยายให้มากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่าง ก็ประจักษ์กันทุกคนนะครับ ที่ได้บูชาหลวงปู่นะครับเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ ปลอดภัยโชคลาภค้าขายนะครับเหรียญหลวงปู่ทุกรุ่นนะครับ ครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะเช่าหาบูชานะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบระหว่างเหรียญเก๊แท้นะครับ ให้เพื่อนได้ดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ